วันนี้นะครับมาติดสติ๊กเกอร์ที่โรงแรมนะ ครับ ติดสติ๊กเกอร์ฝ้ากันชนนะฮะแล้วก็เพื่อความสวยงามนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าขั้นตอนการติดตั้งเป็นยังไงนะฮะ สวัสดีครับผมอมรสอนติดตั้งฟิล์มกรองแสง สวัสดีครับ วันนี้มาติดสติกเกอร์ฝ้านะครับ สติกเกอร์ฝ้าคล้ายๆลาบาโค้ดฮะ เพื่อที่จะกันเดินชนนะฮะ นะครับ เนี่ยนะกระจกมันใสนะครับต้องใช้ ติด สติกเกอร์ช่วยนะฮะ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ขั้นตอนในการติดตั้งเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับสติกเกอร์ ใช้ เครื่องตัดสติกเกอร์ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับแบบ นะครับ คราวนี้มาแปะกระดาษกาวนะครับ เพื่อจะลอกไปแปะกับกระจกอีกทีนะครับ นะครับ อันนี้คือแบบที่ทาง ลูกค้าเขาออกแบบมาเองนะฮะเขาออกแบบมานะครับ เราก็ใช้เครื่องตัดสติกเกอร์ตัดนะครับเพราะว่า รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะฮะ ถ้าตัดด้วยมือจะช้านะครับ แนะนำให้ไปตัดด้วยเครื่องตัดสติกเกอร์นะครับ ให้คอมพิวเตอร์ช่วยตัด จะเร็วกว่านะครับ นี่นะฮะประตูเป็นกระจกนะฮะ เป็นกระจกบานเปลือยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าติดสติกเกอร์จะช่วยทำให้สวยงามและก็ปลอดภัยนะครับ นะกันชนนะฮะเพราะกระจกใสมากนะครับกระจกใสมากนะครับ ถ้าคนไม่รู้เรื่องเนี่ยเดินชนนะฮะ นะครับ ดูนะฮะ นะครับหน้างานก็บอกว่าสูงจากพื้นนะครับสูงจากพื้นขึ้นไป1.50 เมตรนะฮะ นะครับ นี่นะฮะ สูงจากพื้นขึ้นไป1.50 เมตร นะครับแล้วก็ mark เอาไว้แล้วก็ใช้ระดับน้ำนะครับ เผื่อพี่น้องคนไหนยังไม่เคยเจอนะครับ ใช้ระดับน้ำนะฮะแล้วก็ขีดเพราะฉะนั้นสองแผ่นนี้จะเท่ากันนะครับ
เปิดให้เขาหน่อย
ขีด mark เอาไว้ มันใสมากครับตอนนี้มองไม่เห็นนะฮะ ติดด้านในนะครับแต่ทำ mark ด้านนอกนะครับ
พอยัง
ไม่เอาไว้เต็มเลยเปียก ขีดให้เต็มมันจะได้ทำง่าย
เร็วไง ไม่เราอะถ้าทำเลยมันก็เร็วไง
มันจะได้เร็วขึ้น นะเห็นนะฮะตั้งระดับน้ำนะครับ เพราะฉะนั้น เป๊ะแน่นอนครับ อีกหน่อยนี่สงสัยต้องใช้เลเซอร์นะครับ นี่นะ ทำความสะอาดกระจกก่อนนะครับ อุนเกอร์นะครับ ยางรีดอุนเกอร์นะครับ คุ้มมากครับซื้อมา <laughs> ถ้าไม่หายนี่คุ้มนะฮะ ครับเช็ดทำความสะอาดสักก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และใครที่ยังไม่ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ <laughs> นะทำงานเป็นทีมจะเร็วกว่านะครับ โอเคนะครับ ให้ฉีดน้ำก่อนนะ สติกเกอร์แบบนี้ฉีดน้ำไม่ต้องเยอะนะครับแชมพูแทบจะไม่ต้องใส่นะครับ มันจะทำให้ลื่น มากครับ อันนี้รู้สึกความกว้างมันจะ90 เซนนะฮะความสูงของสติกเกอร์นี่30 เซน
อันนี้ ตรงไหน ตรงนี้เหรอ
ครับ สูง30นะครับ
เฮ้ยมองไม่เห็นนะ
กว้าง โดยเอา
ขอบนใช่
ขอบบนเสมอกับลาย mark ที่เรา mark เอาไว้แล้วนะครับ
ตรงนี้ตรงนี้ ไม่เท่าไหร่แล้ว ไม่เสมอ
ตั้งได้ระดับแล้วรีดน้ำออกนะครับ บางคนเขาเรียกใช้อะไรใช้ลาเบลเทปใสนะครับ ก็แล้วแต่ นะครับทีมงานเราใช้กระดาษกาวนะครับ ไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์อะไรผลลัพธ์เดี๋ยวก็ออกมาเหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่ปัญหานะฮะ ยังไม่ได้แกะลายนะครับเดี๋ยวแกะลายมาให้ดูอีกทีนะครับ ลอกกระดาษกาวออกนะครับ ไล่ฟองอากาศนะครับทางชอบใช้เกียงพลาสติกไล่ฟองอากาศนะ อันนี้ตามแบบนะครับเขาให้เราตั้งลายด้านซ้ายนะครับ ตั้งลายเอาลายด้านซ้ายเป็นหลักนะครับ ข้างขวาจะเป็นยังไงช่างมันนะฮะ ตั้งด้านซ้ายเป็นหลักนะครับ
สีเดียวกันเลยตอนนั้นถึงไม่ใส่สีเดียวกันเลย
ใครที่มี เผื่อมีพี่น้องช่างสติกเกอร์นะครับ ถ้ามีวิธีดีกว่านี้ก็กรุณาแนะนำด้วยนะฮะ ก็จะขอบพระคุณมากนะครับ อาจจะเป็นเทปใสนะครับเรียกอะไรลาเบลเขาเรียกอะไร แรกๆผมก็ใช้เทปใสนะครับ แทนกระดาษกาวตัวนี้นะเป็นแผ่นใหญ่อย่างนี้เลยนะ แต่มันเปลืองมากแพงมากด้วย หลังๆก็เลิกใช้กระดาษกาวแทน เขาไม่ได้ตัดขาดหรอวะ นี่นะครับแกะลายแล้วนะฮะ แปลกทำไมก็ไม่ตัดให้ขาดเลยวะ คือหมายถึงว่าถ้าตัดตรงนี้ขาดมันจะลอกเป็นเส้นเป็นเส้นกันผมว่าน่าจะง่ายกว่านะ เริ่มสวยงามนะครับ อันตรายนะครับกระจกใสนะครับกระจกใสนี่เดินชนหงายท้องกันมาเยอะแล้วนะครับ แม้แต่พี่น้องที่ทำงานเกี่ยวกับติดตั้งกระจกเองยังเดินชนเลยนะครับ ช่วย safety แล้วก็ สวยงามด้วยนะ นี่นะครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จนะครับอันนี้เราอยู่ด้านในนะ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ในโรงแรมนะครับ อาจจะเบาหน่อยไม่กล้าพูดดังนะฮะ ก็ขอโทษด้วยนะครับหากใครไม่ค่อยได้ยิน นะครับ นี่มันเป็นโรงแรมนะครับแล้วเขาก็เปิดทำการอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูอารมณ์ข้างนอกนะว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะ อารมณ์ด้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดินเข้าไปก็จะเห็นนะฮะ ก็จะไม่เดินชนนะครับ จะช่วยป้องกันการเดินชนเป็นอย่างดีนะครับ โอเคนะฮะ ทางเข้าใหญ่เสร็จแล้วนะฮะก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับกันชนนะฮะ กันชนนะฮะจะได้มองเห็นชัดเจนนะครับเพราะว่าชนหงายท้องกันมาเยอะแล้วนะฮะกระจกใสนะครับอันตรายมาก นะฮะ นี่ก็เสร็จแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะทำให้มองเห็นชัดเจนนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุนะฮะ